ที่ดินจัดสรรจังหวัดชลบุรีมี 8 ล็อก ล็อกละ 1 ไร่ ไร่ละแค่ 2 ล้านกว่าบาท ด้านหลังเห็นภูเขา วิวดีใกล้ อากาศบริสุทธิ์
ด้านหน้าติดถนนเลยนะคะ จากตรงนี้มองไปเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้เข้ามาจากทางนั้น ตรงเสาไฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีบ่ออยู่ด้านหน้า แต่ว่าเตรียมที่จะถม ตอนนี้ลกสักหน่อยด้านหน้า เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ ชลบุรีระยองที่ฝนตก แล้วก็เดินเข้ามา ตามโอมานะคะ
วัชลียาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง พามาชลบุรีนะคะคลองกิ่วบ้านบึง ถนนด้านหน้าเนี่ย เขาจะตัดให้เป็น 8 เมตร แล้วก็ขยายค่ะ เป็นถนนสาธารณะของที่ดินนี้แหละ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นบ่อเป็นหลุมนะเขาจะถมให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงเลขที่ 50135 ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าค่ะ ซ้ายมือเป็นล็อกแรก ล็อกแรกนี่ใหญ่ที่สุด หน้ากว้าง 38.12 เมตร ด้านข้างความลึกเท่ากันหมด 60.53 เมตรค่ะ ตรงนี้มีบ่ออยู่ เขาถมให้หมดนะคะ และมีคนจองแล้ว ล็อกที่ 1 มีคนจองแล้วค่ะ เป้ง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 แต่ว่าไม่เป็นไร ล็อกที่ 2 3 4 5 6 7 8 แค่มาคุยทาบทาม แต่ยังไม่ได้สู่ขอค่ะ พี่น้องมาจับจองได้ ด้านหน้าของล็อกที่ 2 3 4 5 6 7 8 นี้ ด้านหน้ากว้าง 26.43 เมตรเท่ากันหมดค่ะ และความลึกอยู่ที่ 60.53 ยาวไปปู๊นนู่นเดี๋ยวโอจะพาไปดูค่ะ
นี้อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ แล้วโอคิดว่าบรรยากาศอะไรเนี่ยค่อนข้างจะดีมากอะใกล้กับหนองน้ำเขียว ถ้าหลายๆคนรู้จักหนองน้ำเขียวก็จะรู้จักดีว่าบรรยากาศที่นี่น่าอยู่แล้วก็ติดภูเขา ตอนนี้โอจะเดินไปที่รถนะคะ เพื่อที่จะพาพี่น้องนะไปดูด้านในที่เขาแบ่งไว้จนถึงแปลงที่8เพราะว่าถ้าเดินเนี่ยมันจะไหวไหม8 ไร่อ่ะ อันนี้ถนนด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวโอจะวัดให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า มันกี่เมตรนะ ถนนด้านหน้าที่ติดถนน อันนี้จะเชื่อมไปบ้านบึงแล้วก็ไปหนองน้ำเขียวค่ะ มีตลับเมตรพกติดตัวอยู่ตลอดนะคะ น่าจะทาครีมกันแดดมานะ ให้หนาๆเลย
ตรงนี้ประมาณล็อกที่ 5 นะคะ ทุกล็อกเขาจะมีหมุดไว้ให้ค่ะ และด้านหลังนู่นเห็นภูเขา ที่นี่อากาศดี เพราะว่ามีเพื่อนอยู่แถวๆเนี้ย confirm ได้ มีน้ำตกอยู่แถวๆนี้ด้วยนะคะ ใกล้บ้านบึงไม่กี่กิโลก็ถึง ไม่ต้องบอกว่ามันอยู่ในระหว่างความเจริญ กับที่พักผ่อนนะคะ เหมาะที่จะทำบ้านมากเลย ตรงนี้สุดละอะตรงต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือบริเวณเลยมาหน่อยก็เป็นล็อกที่ 8 ค่ะ ล็อกหลังๆนี่ลดราคาให้เป็นพิเศษนะคะ ต่อรองง่าย หลังๆนี่ต่อรองง่ายทุกบล็อกค่ะ
อันเนี้ยล็อกที่ 7 ตรงนี้โอยืนอยู่ล็อกที่ 7 ล็อกที่ 6 ล็อกที่ 5 นะคะอ่ะล็อกที่ 7 ดูจากพื้นดินแล้วไม่ต้องถมเยอะ ที่ดินไม่ได้ต่ำค่ะ ทุกแปลงจะมีเสาหลักหมุดบอกนะคะ
ที่ดินจัดสรรตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี 8 ล็อก ล็อกละ 1 ไร่ ไร่ละ 2,500,000 บาทค่ะ ต่อรองได้ นี่คือภาพมุมบนสูงนะคะ ของแปลงที่ดิน ชอบถูกใจ ใช่เลย โทร 0824614665 ค่ะ โอบอกว่าสวยคือสวย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom,
Never give up.